รถไถขัดของ ไปยกล้อให้เบิ่งเนี่ย ยกล้อให้เบิ่งเนี่ย <laughs> ยกเลย ยกเลย ยก <laughs> โอ้ยจะหลอกให้ป๋ายกล้อก็โชว์ซะหน่อย เมื่อกี้ก็นั่นแหละครับ เด้าอยู่ตรงนี้ แรงจริงๆครับ นี่ก็เป็นช่วงบรรยากาศที่ทีมงานนะครับ รอ ท่อสายน้ำมันไฮดรอลิกรถไถคูโบต้า M5000 ของทีมงานไหลเพิ่มพูนนะครับ จอดกันหมดแล้วครับนี่เที่ยวสุดท้ายครับ งานเทดิน โหดๆมันๆที่ ด้านหลังองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองทอง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด จะเฮ็ดหยังอ่ะ อ๋อจะดูท่อเขาเหรอ ฮะ เสียติมบอกอยากดูท่อครับ จะได้ไปทำบ้างครับกันนี้ เนี่ยเจ้าคือดับไว้แท้ ใช้ว่าจากเบื้องท่อ คือดับไว้แท้
เห็นแล้วมันละเอาไม้ซอดำ
โอ้ไม้ซอดำ ท่อคันนี้เป็นระบบ2ระบบ นะครับ เป็นท่อเหล็กธรรมดา เส้นผ่าศูนย์กลาง3 นิ้ว วน2 รอบ นะครับ สะเทือนทั้งหมู่บ้านครับ ถ้ามันออกตรงนี้ ระบบที่2นะครับ เป็นระบบสำรอง นี่ครับ จะเป็น ตัวเปิด เมื่อเวลาไม่อยากให้ท่อมันดังครับก็จะเปิดออกรูนี้ครับโดยใช้ ช็อป นะครับเปิดปิดท่อไอเสียเรานี่แหละ คันไหนที่เขาไม่ใช้ก็ไปเอามานะครับแล้วก็มาทำ ทางแยกออกตรงนี้ครับตอนนี้ปิดเอาไว้อยู่ ถ้าปิดเอาไว้ปุ๊บมันก็จะวิ่งตามท่อมาออกตรงนี้ ถ้าชอบเงียบๆครับ คนเฒ่าคนแก่เยอะมันก็จะออกท่อนี้ครับ รถคันนี้รู้ภาษาครับ แต่ถ้าวัยรุ่นหรือว่า เด็กๆเยอะครับมันจะออกท่อนี้โดยอัตโนมัติ เพราะว่าเด็กๆชอบ คันนี้มีบ่ ระบบท่ออัตโนมัติมีบ่ อันนี้จักรอบเนี่ย เครื่องรอบ ครึ่งรอบครับขึ้นไปนู่นแล้วก็ขึ้นมานี่ มาโผล่ออกนี่ แค่นี้ก็ บิดามารดาก็นอนไม่หลับแล้วครับ โดนด่าเช้าเย็นแล้ว ออกจากบ่อนี่เบิ้ลคันเร่งไปประมาณ50ทีครับ แม่นบ่เสีย <laughs> ดินเหนียวครับติดกระบะ เสียติ๋มเจ้าเห็นสาวอบตจักเทียไป อยากเห็นบ่ เจ้าอยากเห็นบ่
เฮ้ย
ฮะ
ไหน
เจ้าอยากเห็นบ่ข่อยสิไปเอิ้นเขามาให้เบิ่ง <laughs> นี่ครับ อยู่หลังองค์การบริหารส่วนตำบลเลย ตำบลเมืองทอง ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ จากทีมงาน ไหลเพิ่มพูนนะครับ โดยเฉพาะเสี่ยติมคนนี้ครับ ฝากบอกสาวอบตที่ทำงานอยู่ที่นี่ด้วย
เข้าไปเลย
<laughs> มีน้ำมีกาแฟก็เอามาเสิร์ฟเราเนี่ยเด้อครับ อันนี้มือนึงแม่นบ่มันติดซ้ำนี่ มือเดียวบ่นี่
เดียว
ถือว่าดินเหนียวมากๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่แซะเราเอาไว้อย่างนี้สักเดือนหนึ่งล่ะ
พอดีกันนะ
ฮะ
ยิ้มแล้ว
<laughs> สนิมก็จะไปกินหมดเนาะ วันนี้จอดกันเร็วหน่อยครับ เพราะว่าที่เทนั้นเต็มหมดแล้วรถไถไม่มีดัน นะครับ บาดเจ็บเล็กน้อยครับ ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ครับ ก็ไร้สาระไป